เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ เก้า ปีขึ้นไป คุณพระช่วย คนที่ยุ่งมากอย่างเธอ ทำไมถึงได้โทรมาหาฉันก่อนล่ะเนี่ย
ฉันตกลงถ่ายค่ะ สารคดีชีวิตฉัน
หา ตอนที่ฉันขอร้องแทบตาย เธอกลับปฏิเสธ แต่มาตอนนี้กลับมาขอให้ถ่ายงั้นเหรอ
มาถ่ายเลยค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นสารคดีชิ้นสุดท้ายของฉันแซซารัง นั่งตรงนี้ใช่ไหมคะ ไม่ได้ออกกล้องมาตั้งนานตื่นเต้นนะคะเนี่ย คุณแม่ของซารัง
ทำตัวสบายๆนะคะ เล่าเกี่ยวกับซารังตอนเด็กๆให้ฟังหน่อยค่ะ เริ่มหนึ่งสองหนึ่งสองห้า
เลิฟหนึ่งสองหนึ่งสองห้านั่นคือโรคของซารังค่ะ เพราะมันเป็นโรคหายากที่ไม่มีแม้แต่กระทั่งชื่อ เรียกก็เลยตั้งโรคนี้ตามชื่อของซารังนะคะ
ระดมทุนครั้งพิเศษซารังพวกเรารักเธอตอนที่สองจากการกลายพันธุ์ที่ผิดปกติของเซลล์ทำให้เซลล์เติบโตเร็วกว่าคนอื่นๆครับ และโครโมโซมก็มีความผิดปกติ ดังนั้นเธอน่าจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่ได้อีกไม่กี่ปีครับขอโทษด้วยครับ น้ำตาของคุณแม่วัยสาวพรุ่งพรุออกมาเพราะผลลัพธ์สุดเลวร้าย
แม่จ๋าอย่าร้องไห้ขอโทษนะที่ป่วยหนัก
ใช่แล้วครับ ฉากนั้นเลยครับ
พีดีสารคดีซารังพวกเรารักเธอในตอนนั้น
วินาทีที่คนทั่วทั้งประเทศตกหลุมรักซารัง เด็กน้อยไร้เดียงสาที่ปลอบใจและขอโทษแม่ของเธอเอง ในตอนนั้นมันทำให้ทุกคนรู้สึกสะเทือนใจมวลมหาประชนจึงได้เริ่มช่วยกันบริจาคครับ ไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ต่างก็อยากช่วยเหลือซารังด้วยจิตใจที่เป็นหนึ่งเดียวกันครับ พิธีประถมนิเทศเข้าเรียนโรงเรียนประถมของซารัง
ขอบคุณนะคะประชาชนทุกท่านทำให้ซารังมีโอกาสมาโรงเรียนค่ะ
ครับ ถึงจะไม่โอเค แต่มันก็เป็นความจริงครับ ชะตากรรมของบริษัทขึ้นอยู่กับสุขภาพของซารังเลยล่ะครับ ดังนั้นทีมพัฒนายาใหม่ของซารังจึงต้องปล่อยยาสูตรใหม่ออกมาเรื่อยๆ
ตอนนี้มากกว่าเดิมอีกค่ะ เพื่อนร่วมชั้นของซารัง
ผู้ติดตามในอินดาวก็มีเกินหนึ่งล้านคน แถมยังเป็นเซเลบที่ได้ถ่ายภาพลงนิตยสารทั้งที่จีนและญี่ปุ่นด้วยค่ะ ความสนใจของทุกคนไม่ได้ลดลงเลยสักนิด แต่กลับยิ่งเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมซะอีกค่ะ
พูดตามตรงเธอสวยมากค่ะ
แถมยังเป็นโรคหายากด้วย ยิ่งดูน่าค้นหากว่าเดิมอีกค่ะ
สวยไม่เผื่อใคร
สงสัยหมดเลยค่ะว่าเธอทำอะไรอยู่และกินอะไรบ้าง สนิทกับซารังหรือเปล่าคะ
เรื่องนั้นก็ไม่แน่ใจค่ะ
โอ้ขึ้นกล้องมากเลยครับ
พูดจริงนะ เอาล่ะ ไม่ต้องเกร็ง พูดเรื่องที่เกี่ยวกับซารังมาได้ตามสบายเลยค่ะ ส่วนเนื้อหาเดี๋ยวพวกเราจะตัดต่อเอง ความรู้สึกแรกที่ได้พบกับซารังเป็นยังไงคะ
เฮงซวยค่ะ
ห้ามเยี่ยม รู้สึกอึดอัดจังเดินสักรอบแล้วกัน ซารังขนาด เก้าแปด เอาไปเลย ครั้งที่แล้วเป็น เก้าเจ็ด นี่นา เพิ่มเป็น เก้าแปด ซะแล้วแฮะ ไม่เดินเล่นแล้วดีกว่า ยายบ้าทำไมยังไม่ตาย พี่ทาลิปของอะไรคะ เมื่อไหร่จะตายคะเนี่ย ยายบ้าทำไมยังไม่ตาย ดูเหมือนฉันจะมีชีวิตอยู่ได้นานเกินกว่าที่ผู้คนคาดหวัง ดูเหมือนว่าทุกคนกำลังรอความตายของฉันอยู่ อะไรน่ะ ไอเงาดำๆตรงนั้น
ไม่กลัวสักนิดเลยเหรอ
อะไรกันยมทูตหรือไง คิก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 พรุ่งนี้
น่าจะอยู่ได้อีกนานนะ
ถ้ามีไวรัสเลิฟระบาดขึ้นมา ผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายก็คือเซรายะ
ตายอีกสี่เดือนสี่วันสี่ชั่วโมงสี่นาทีสี่วินาทีหลังจากนี้
อยากให้ตายไปซักตอนนี้เลย
หยุด หยุดครับ ขับรถเข้าไปในโรงเรียนมากกว่านี้ไม่ได้นะครับ
คุณครูคะลูกสาวของดิฉันร่างกายไม่แข็งแรง ทางผอจึงอนุญาตให้เดินทางมาโดยรถยนต์ส่วนตัวนะคะ
อ่ะ คุณแม่ของซารัง เออ แต่ยังไงก็ขับรถเข้าไปในสนามไม่ได้หรอกครับ
ผอท่านบอกว่าทำได้นะคะ โอ้ให้ตายสิทำอะไรอยู่เนี่ย จอดรถทำอะไรอยู่หน้าขายหน้าชะมัด หนูจะสายแล้วนะแม่จะรับผิดชอบรอรีบไปได้แล้ว เออเข้าใจแล้วจ้ะขอโทษนะซาร่านักเรียนช่วยหลบให้รถขับผ่านหน่อยนะ อะไรนะอ้าให้ตายสิเพราะแม่กับยายนั่นทำให้ฉันสายเลย
ทุกคนพรุ่งนี้มีการจำลองการสอบ เตรียมปากกาเมจิกมาด้วยนะ ถ้าคนที่ไม่ได้เอามาแล้วเพิ่งมาหากันทีหลัง เดี๋ยวได้เห็นดีกันแน่ แล้วก็คนที่หนีเวรเมื่อวานนี้ออกมาหน้าห้อง ขอโทษค่ะ แชซารังรออยู่ข้างล่างน่ะ
อ้าฉันลืมเลย แทนพวกเรามาแล้วค่ะ คุณครูคะวันนี้หนูไม่ได้มาสายนะคะ แม่หนูมาถึงช้าแล้วเวรผู้ช่วยของหนูก็ไม่ลงมาตามเวลาก็เลยขึ้นมาช้านะคะ
เออ ซารังไม่ต้องทำความสะอาดก็ได้
ไม่ค่ะช่วยเปลี่ยนเวรผู้ช่วยให้หนูด้วยค่ะ หนูอยากให้เธอมาเป็นเวรผู้ช่วยของหนูค่ะ